ว้าว น้ำตกแม่สา นะดูครับว่าการปฏิบัติการกู้ภัยแล้งในครั้งนี้นะครับก็ เริ่มแต่แม่สานี่ขึ้นไปแล้วครับเปิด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  เห็นไหม โน่นเมฆก่อตัวแล้วมา วันนี้ที่22มกราคมเอ้ยขอไฟวันนี้ที่23มกราคม เห็นไหมครับ นั่นแหละก็คือเรื่องราวของ ฝนเมฆฝนก่อตัวแล้ว เอาตกมาอย่าง ระเบิดเถิดเทิงเลยแหละครับหน้าร้อน ปี59เนี้ย ให้มัน สะใจกันจบ ว้าว โอ้ นี่หรือ ก็เรียกว่าน้ำตก ผมนึกถึงนู่นนะฮะ อายุไม่เกิน7 หรือ 10 ปีฮะ ป่านนี้เสร็จผมน้ำขนาดเนี้ย ถ้าอายุขนาดนั้นเนาะ นะแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว <laughs> ผมกำลังพาให้มารู้จักบรรยากาศของน้ำตก แค่นี้ถึงจะเล็กน้อยเนี่ยครับแต่มันมีพลังนะครับน้ำตกจะมีพลังโดยเฉพาะเลยนะฮะ ถ้าหากว่าลงเอาไปแช่เย็นกันบ้างนะฮะ มีอวัยวะบางส่วนไปจุ่มดูสิ มันจะเย็น สบายนะครับนี่คือน้ำตก จะเย็นสบายมาก นะครับ น้ำตกพวกนี้พอเวลาเราสัมผัสระหว่างน้ำตก กับน้ำทะเลนะครับมันคนละเรื่องนะครับ ไอ้น้ำตกที่ออกมาจากภูเขาลำมาไพร มันจะมีความเยือกเย็นมันชุ่มมันฉ่ำโอ้โหเหลือที่จะประมาณการนะครับงั้นขอฝากเอาไว้ว่า มันคนละอารมณ์นะครับระหว่างน้ำจะเป็นน้ำทะเล น้ำมหาสมุทร แล้วก็น้ำ ในแม่น้ำคลอง แล้วก็เป็นน้ำตกที่กำลังพูดถึงกันเนี่ยครับ ผมก็ค่อยๆไต่มาเรื่อยแหละเพื่อที่จะให้รู้ว่า ไอ้ตามตรอกซอกซอนของ ไอ้น้ำเนี่ยมันมายังไงกันแน่ นะ สุดท้ายแล้ว นี่นะฮะ อาณาบริเวณส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าชั้นที่1ของน้ำตกแม่สานะครับทั้งหมดมีทั้งหมด9ชั้น ที่นี่คนที่จะไปดูได้โดยสะดวกปลอดภัยกันดีก็ไปถึงชั้นที่3 4 5 6 7 8 9ก็อีกไปเรื่อยนะ แต่คราวนี้เอาแค่นี้ก็น่าจะเป็นการเพียงพอเพื่อที่จะให้ บรรยากาศการปฏิบัติ ทำฝนธรรมชาติด้วยวิชาฟิสิกส์เน้นให้มันเกิดผลอย่างรวดเร็วทันใจ นะก็อยากจะให้มัน บรรยากาศนี้เข้าไปสู่ในบริบทที่ เมฆก็ยังก่อตัวนะ แต่เห็นได้ว่า เอา มาแรงๆ ฟ้าฝนปีนี้ ฤดูร้อนปีนี้มาแรงๆมาเร็วๆมาให้มากมาเต็มสตรีม นะ โอเคนะ โอเคนะ น่าจะเป็นการเพียงพอบ่ บรรยากาศอย่างนี้ผมว่ามันเข้าท่านะ อ้าวมีเม็ดฝนมาแล้ว ปอแปะแล้วครับ ปอแปะ พอสัมผัสได้ตามผิวหนัง นิดๆหน่อยๆ พอเป็น น้ำยา ดูสิ เอาละพอจบ